Wow.
ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะแอดมินเปิ้ลในช่อง เอ็น พี Game Caster นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นกันในตัวที่มีชื่อว่า Florentino อาร์ โอ วี นะครับ เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างนำมา offlane นิยมนะนิยมนำมา offlane offlane มากนะครับเป็นตัว โกงตัวหนึ่งก็ว่าได้นะครับถ้าสำหรับใครเล่นเป็นนะส่วนแอดก็ เล่นไม่เป็นนะแต่อยากเล่น <laughs> เจอกับ ไบลอนนะ <coughs> เทพเจ้าสายฟ้านะปรับมาใหม่รู้สึกว่าโหดกว่าเดิมนะไอ้ตัวนี้ หนึ่งสอง สามโอเคลำสามดอกนะครับศัตรูมานะเราต้องถอยนะจังหวะนี้อืมโอเคเอาก่อนสามตัวนะครับ โดนศัตรูแก๊งสามตัวนะครับเราต้องถอยก่อนนะครับ ยังไงแต่ถ้าเรามีอันติเราไม่กลัวนะเราสามารถสวนได้นะครับ อืม first blood นะครับยังไงจอมปีศาจเดี๋ยวเราตามไล่ล่าเลยนะจังหวะนี้ ลำหนึ่งลำสองลำสามจังหวะนี้อืม skill cooldown แล้วก็ปา ปาไปไหนไม่รู้นะ <laughs> ร้อนเกินไปนะเมื่อกี้หล่นเกินไปนะปาผิดด้านนะครับโอเค เป็นเรื่องกันใหม่นะครับ โดน first blood ไปนะครับเมื่อกี้ เคเวลสามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> เป็นคุยกันอะไรไม่รู้นะครับเราไม่สนใจนะครับโอเคปล่อยไปนะครับ เอาใหม่นะครับ ลุยต่อนะครับ เราอย่าไปซีเรียสนะครับ แพ้เราก็เริ่มใหม่ได้นะ เราไม่จำเป็นต้อง ซีเรียสว่าต้องแพ้ต้องชนะตลอดนะครับ เกมมันมีแพ้มีชนะนะ จังหวะนี้เดี๋ยวมาโซนให้เพื่อนนะครับ โอเค สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดชมคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับ โอเคสำหรับใครที่กดแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ลำหนึ่ง ลำสองลำสามจังหวะนี้เอาได้ไหมขาป้อมเลยไหมจังหวะนี้อืมมันบินหนีนะครับ ศัตรูบินหนีนะเมื่อกี้ถ้าไม่บินแล้วน่าจะได้นะครับ คิดว่าอะไรเกิดชาตินี้พี่ต้องเลีย แต่ <laughs> ละคนเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราขอเคลียร์คลิปแล้วก็ไป ป่วนศัตรูนะครับอืมปาใส่คลิปแล้วก็ลำมันดิมันไม่ยอมให้ลำนะครับ โอเคบนเหมือนจะมีประเด็นนะครับ ขอพับมาบนเลยแล้วกันนะครับ ยังไงเดี๋ยวถ้าเราตายหรือว่าเราเอ่อจังหวะที่เราเสียชีวิตเนี่ยเราจะจะตัดนะครับตัดไปตอนที่เราเกิดนะครับขอบอกไว้ก่อน นะครับผมโอเค คลิปจะได้รวบรัดนะเอ้าจังหวะนี้ขาตายนะครับ หนึ่งสองโอเคเก็บ น้องเตี้ยมาได้นะครับจังหวะนี้เอาอีกสักตัวไหมอืมศัตรูวิ่งหนีนะศัตรูไม่มานะ ดักนะครับดักรอนะครับดักรอนะครับ จอมปีศาจ อืมปลาโดน แต่อยู่นอกระยะนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเข้านะครับจอมปีศาจเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ปาได้อืมปาไม่โดนโอเคงั้นถอยกัน กลับบ้านเรารักรออยู่ <laughs> โอเคหรือว่าจังหวะที่เลือดน้อยนะบางทีแอดอาจจะตัดนะครับตัดเข้ามา เกิดบอกเกิดหรือว่าตัดมาจังหวะที่เราเดินออกไปเลยนะครับจะได้รวบรัดนะครับจะได้ไม่ต้องดู เกมช้านะโอเค ไปกันป้อมเราต่อนะครับรู้สึกว่าเหมือนไฮเตะจะกด offlane ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เหมือนจะตายนะครับอืมนิดเดียวนะ offlane ฝั่งตรงข้ามเลือดจะหมดนะครับ จังหวะนี้เราชอบนะครับ ulti ไปแล้วก็ปา skill หนึ่งโอเคเก็บมาได้นะครับ <laughs> จังหวะลัดแบบนี้เราชอบนะครับเราอย่าไปซีเรียสนะ ลัดได้ลัดนะครับ ลัดไม่ได้ก็ปล่อยเพื่อน <laughs> carry ป่าหรือว่า offlane เกิดทีมเราจะเล่นง่ายนะครับเราจะกล้าเข้าแล้วก็กล้าล้วงนะครับมันจะมีตัวล้วงได้นะแล้วก็ตัวทำ damage ได้นะครับพยายามให้สามตัวนี้เกิดเร็วที่สุดนะครับ อืมยังไงบนเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้วขอตั้งค่าใหม่ก่อนรู้สึกมันตีมั่วโอเค เล่น Florentino ก็คือตั้งค่าตีใกล้ที่สุดนะครับมันจะลำตัวใกล้นะครับถ้าเราตั้งค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดมันก็จะไป เลือก เรียกว่าอะไรเลือกตัวที่เปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดนะตอนนั้นนะครับ ส่วน เอช พี ต่ำสุดนี่ ก็คือมันจะเลือกตัวที่ ดูขณะนั้นคือ เอช พี แบบ เหลือหลอดนะต่ำสุดนะครับ เปอร์เซ็นต์นี่ก็คือมันคิดจากเลือดทั้งหมดหรือเปล่านะ ถ้า เขาเรียกว่าอะไรเปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดนี่ก็คือน่าจะเลือกจาก เลือดเต็มหลอดหรือเปล่าวะ เออ เปอร์เซ็นต์ของเลือดเต็มหลอดนะฮะหลอดที่เราอยู่ตอนนี้เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้า เอช พี ต่ำสุดก็คือตัวเลขที่เป็น เอช พี อยู่หน้า ข้อมูลของเราเลยนะครับน่าจะประมาณนั้นนะถ้าถ้าแอดเข้าใจผิดอะไรก็ต้อง สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ หรือว่าเราจะเข้าใจผิดหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้งง เอช พี ต่ำสุดแล้วก็เปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุดนะครับจังหวะนี้ขอลาดปลาไม่โดนอืม <laughs> แล้วเราจะปาตามมันไปทำไมวะเมื่อกี้ลนเหมือนกันนะจอมปีศาจนะครับ ปาดอกไปข้างหน้านะครับแล้วก็ปาดอกตามมันไม่ไปทำไมไม่รู้นะเมื่อกี้ สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ <laughs> เกมนี้คือช็อตฮาๆเยอะนะครับ ถ้าตัดเป็นคลิป short น่าจะมันนะครับ เดี๋ยวจะไปตัดคลิปฮาๆเป็นคลิป short ให้นะครับอ้าวอลิสไม่เอาเลือดนะครับจังหวะนี้ อืมปาดอกไม่โดนนี่แหละ Florentino ลำไม่ยากนะแต่ที่ยากคือปาดอกให้โดนนะครับ เพราะว่าถ้าเราปาไม่โดน cooldown จะขึ้นแล้วก็เราจะไม่สามารถลำได้ก็จะตาย ง่ายๆโง่ๆ <laughs> คือเทคนิคการลำของแอดมินเปิ้ลก็จะไม่มี ไม่มีสำนักไหนนะครับไม่ใช่ว่าลำปล่อยมุงปล่อยมืออะไรนะครับลำตามสไตล์ตัวเองนะครับอยากปล่อยก็ปล่อยไม่ปล่อยก็ไม่ปล่อยนะครับประมาณนี้นะครับโอเคดักหน้านะครับ สตูยืนมอบนะเมื่อกี้เหมือนเลือดน้อยๆนะจังหวะนี้ขอพุ่งไปลาดเลยแล้วกันโอเค เพื่อนคุยอะไรกันเราไม่สนใจนะครับเรา คิวอย่างเดียว อย่างไรน้องเตี้ยอืมไม่โดน ประมาณ สามสี่ วินะครับ มีอลิสบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบนะครับทีมไหนมีอลิสเราก็จะเล่นสบายหน่อยนึงนะเพราะว่าไม่มีตัวยืนรับ damage นะครับ เราสามารถล้วงอลิสได้ก่อนเพื่อนเลยนะครับตัวแรกนะอือปาไม่โดนนี่แล้ว ปั๊บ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 โอเค ล้วงไม่โดนนะเมื่อกี้ เออเขาเรียกว่าอะไรปลาเป้านะ <laughs> มาที่สองนะครับ เจอศัตรูอยู่ในป้อมนะ ทีมไหนที่มีอลิสตอนนี้ก็คือจะเป็นเหมือน คล้ายๆว่าอัตราชนะจะไม่ค่อยสูงนะครับเพราะว่าอลิส แพท ช่วงนี้ก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยมีประโยชน์มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้าไม่ออกเป็นตัวแท้งก็จะสามารถแต่ไม่สามารถยืนให้เพื่อนได้นะครับแล้วก็จะปกป้องเพื่อน ไม่ค่อยได้นะครับอลิสมีแค่ skill ulti ที่ทำประโยชน์ได้ดีที่สุดนะแต่ ถ้าศัตรูล้างได้ก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับนอกจากว่าจะวิ่งหนีนะครับ <laughs> ไม่ใช่อคตินะครับเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีประโยชน์นะแต่ถ้าคนเล่นเก่งก็ ถือว่าโอเคไปนะสามารถแทงให้เพื่อนได้สามารถป่วนให้เพื่อนได้ stun ให้เพื่อนได้นะครับ แต่ถ้า rank ไม่ค่อยสูงก็แนะนำอย่าเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างไม่มีประโยชน์กับทีมนะครับ วันนี้ขอสักตัวดิอืมศัตรูเข้าป้อมเอาตัวหลังเลยแล้วกัน carry หนีจากฝูงทำไมโอเคเก็บ carry นะครับ ulti มานะครับขอขาป้อมเลยไหมจังหวะนี้ขอ ulti ไม่โดนสักตัว <laughs> โอ้โหลำมันเป็นลำตัวไหนวะ อืม ใช่ ตายขาป้อมนะเมื่อกี้ ulti ไม่โดนสักตัวนะ ถ้า ulti แปะหัวโดนสักตัวโอเคเมื่อกี้น่าจะได้นะครับ แต่พลาดนะ ulti ไม่โดนวอลคลาดนะครับ เก็บไปก่อนพ่อสอนไว้นะไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่เราเก็บไปก่อนนะเดี๋ยวเราขอเคลียร์ creep ดัน creep ป่านะครับดัน creep ทีมเราให้สูงเกินน้ำนะไปไหนแล้วไม่รู้โอเคศัตรูหนีแล้ว หน้าที่ของ offlane ถ้าไม่ได้ fight ก็ดัน creep ให้สูงสูงที่สุดนะครับทีมจะได้เล่นง่ายๆนะครับ เราจะได้เปรียบฝั่งตรงข้ามนะเพราะว่าถ้า creep ดันสูงเราก็มีพื้นที่ในการเล่นเยอะนะครับโอเค แต่ก็อีกอย่างการเล่น fighter เล่นแทงนะครับพยายามหาจังหวะเปิดให้เพื่อนนะครับ support เนี่ยครับ เราต้องกล้านะครับกล้าเปิดนะกล้าได้กล้าเสียนะไม่ใช่ว่าจะกลัวนะครับ เราต้องกล้าตัดสินใจในการเล่นนะเพราะว่าบางจังหวะมันสามารถเล่นได้นะประมาณนี้นะครับก็ ulti เลยแล้วกันแล้วก็ ลำหนึ่งโอเคเก็บหัวขาดมาได้นะพอขาดลงหลังม้าไม่ทันนะ ถ้ากล้าเล่นเราจะไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเราเข้าแบบกล้าๆกลัวๆอันนั้นเราจะตายนะครับ แล้วก็เราพยายามดู map เล็กนะครับพยายามเช็ค map เช็คอะไรให้ดีนะเพราะว่า เวลาเพื่อนบวกเราจะได้เข้าไปทันนะครับ ข้อเสียของการเล่น อาร์ วี ก็คือบางคนไม่ค่อยชอบดู map เล็กนะครับทำให้เสียโอกาสในการ เรียกว่าอะไร ในการ gank นะครับทำให้ damage เราไม่พอนะทำให้ fight เราแพ้นะถ้า fight แพ้ gank แพ้นี่คือเสียตังค์เยอะเลยนะครับ จังหวะนี้เหมือนศัตรูจะมานะ flicker แล้วก็ ulti แล้วก็ลำหนึ่งดอกโอเคค่อนข้างแรงนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเถียงกันอะไรนะ แต่เราไม่สนใจนะครับ น่าจะเป็น carry นะครับครับ carry ฝั่งเราและก็ฝั่งศัตรูน่าจะมีปัญหากันนะตอนนี้ อืมโอเค สำหรับ Florentino ผมก็เล่นออกเป็นสาย fighter tank นะครับ ไม่ค่อยมี ของ damage นะครับแต่ว่ามันเป็นตัวที่ ลำค่อนข้างดีนะก็เลย เน้นไปในทางเน้นเน้นยืนนานนะยืนทำจังหวะให้เพื่อนนะครับ เพราะ skill หนึ่งมันจะ stun นะครับ เทคนิคการเล่นของแอดก็จะเป็นการ อะไรแปะ ulti ใส่หัวแล้วก็ปา skill หนึ่งต่อเลยนะครับเพราะว่าจะทำให้ศัตรูตัน stun นะครับ ส่วนมากแอดมินจะไม่ค่อยปาไปแล้วก็ลำของ skill ulti นะครับแต่ พอ ulti ไปเสร็จเราก็จะปา skill หนึ่งต่อนะครับเพราะว่าจะทำการ stun ศัตรูนะครับจะได้ลำง่ายขึ้นนะ วอลขาดจังหวะนี้ลำเลยกัน หนึ่งสอง โอเคโดน carry เก็บไป เข้าไม่ถึงนะครับ ขอสักป้อมดิศัตรูก็กันป้อมค่อนข้างดีนะศัตรูตายหนึ่งเราก็ตายหนึ่งนะครับ เรามีกาลีนะค่อนข้างเกียร์คลิปเร็วนะครับ ulti เลยจังหวะนี้อืม flicker หนี <laughs> ตายคาป้อมนะเมื่อกี้ carry เขา flicker หนีนะครับ ประมาณนี้นะเมื่อกี้แปะ ulti แล้วก็จะโยน skill หนึ่งต่อนะเพื่อ stun นะแต่ศัตรูรู้ทันนะ flicker หนีนะครับ ไงอืม เทพสายฟ้านะครับ เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างโกงแล้วก็แบกทีมได้นะครับถ้าเล่นดีๆก็คือ สุดยอดนะตัวใหม่นะครับปรับสมดุลใหม่นะครับ จังหวะนี้ศัตรูเหลือสี่ ulti เลยแล้วกันอืม flicker หนีอีกแล้ว ประมาณนี้นะครับ นี่ stun แล้วก็เข้าไปอืมลำไม่โดนสักตัวโอเคตายไป <laughs> พลาดนะครับ เดี๋ยวพิมพ์บอกลิเตอร์นะบอกลิเตอร์เปิดสวยๆเลยนะครับ ส่วนมากเราจะเป็นตัวเปิดไฟนะครับลิเตอร์จะไม่ค่อยได้เปิดไฟนะครับเรานี้เราก็เลย พิมพ์ให้เพื่อนเป็นตัวเปิดนะครับ ลุยกันต่อนะครับผม พิมพ์บอกขนาดนี้ลิเตอร์เปิดนะลิเตอร์เข้าไปเปิดเรียบร้อยนะจังหวะนี้ไปแล้ว โอเคศัตรูได้เหมือนเดิมนะครับแต่เราไม่ถอยนะครับเราเข้านะครับ เอาตั้งป้อมแบบนี้ก็ลำหนึ่งโอเคแล้วก็เอาอีกสักตัวดิ ตีธรรมดาโอเคเอาอีกไหมไม่ไหวนะเข้าไม่ถึงโอ้ออกออกออก เกือบตายนะ <laughs> โอเคลุยกันต่อนะครับ จังหวะไหนที่เรา ulti สวนนะครับ ลำหนึ่งโอเคประมาณนี้นะ ulti แล้วก็เราจะแปะ ปาไม่โดน <laughs> แต่ศัตรู กดแข็งนะโอเค <laughs> ไม่รอดนะครับถ้าศัตรูไม่กดแข็งเมื่อกี้น่าจะรอดนะ <laughs> สุดปลายดอกพอดีนะครับ ในจังหวะไฮหนึ่งจังหวะนะครับมาดิ พอขาดไม่กล้าโดดมานะครับ ศัตรูตายไปสามนะครับเราศัตรูเกิดมาเรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้อันติไม่ได้นะครับโดนใบใบ อืมโดนหัวขาดปาดตาไป <laughs> มันลงจากม้าแล้วมันปาดดาบแรงนะครับเราไม่มีเลือดนะเมื่อกี้เราตีดูดเลือดไม่ได้นะครับ พลาดนะ ดักนะครับ ไม่น่าจะมีศัตรูมานะเดี๋ยวจังหวะนี้ขอบัฟแดงเลยแล้วกันหนึ่งสองสาม ตึง อะไรแครี่ไม่ได้หรอก ตีจะตายน่าจะมาลัดกันอย่างนี้ไม่ได้โอเคจังหวะนี้น่าจะ ถ้าลิเตอร์ไม่เปิดเลยผมจะเปิดให้นะครับ เปิดเลยแล้วกันในวันนี้ เปิดให้แล้วก็หนีนะครับเกือบตายนะครับโอ้โหแรงมาก แครี่มันรู้สึกว่าตั้งป้อมแล้วรู้สึกว่าแรงนะคาเฟนี่หรือเปล่าเอ้ยอะไรวะ อ้าวปลาไม่โดนก็อย่างนี้ก็เจ็บจบสิครับผม ยังไงจังหวะนี้ขอสักตัวดิเออศัตรูตายสามนะครับ เราก็ปาไม่โดน ขอดิ ลำขาป้อมได้ไหมโอเคใช้เกิดนะครับไม่ขายของนะจังหวะนี้ศัตรูมีเกิดนะครับขอพุ่งสักทีโอเค ศัตรูตายสี่นะครับเหลือตัวเดียวนะครับจังหวะนี้ขอปาดอกแล้วก็ลำหนึ่งอืมเกือบตาย <laughs> โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับใครที่ดูจนจบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนที่ไม่อยากพลาดชมคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับจะเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปมากมายนะครับ หรือว่าอยากจะส่ง Super Thanks ใต้คลิปก็ได้นะครับอยาก donate แอดมินเปิ้ลก็ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้านะครับ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ก็ต้องไปแล้วบ๊ายบาย เอ็ม วี พี เป็นของ Florentino สวัสดีครับไปแล้ว